สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับพี่เดียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอบ้านในสวนของพี่ค่ะ ตื่นเช้ามาก็เจอทะเลหมอกเลยนะคะ อันนี้คือบ้านหลังเล็กๆของพี่นะคะ ค่ะนี่กุหลาบนะคะเพื่อนๆกุหลาบเนี่ยก็อยู่ร้านตรงข้ามกับบ้านนะคะ เป็นบ้านของน้องชาย ค่ะนี่ก็ บานบุรีสีม่วงนะคะเพื่อนๆ ปลูกไว้ตรงศาลพระภูมิค่ะ ดอกดกมากเลยค่ะ ค่ะนี่คือม่วงสาลีนะคะ ตอนนั้นปลูกไว้หญ้ารกมาก ฝนตก ก็หญ้าก็เจริญเติบโตดีมากเลย พร้อมๆกับต้นไม้ที่เราปลูกไว้ ม่วงสาลีสีชมพูสวยมากนะคะ ต่อไปก็เป็นฟ้าประดิษฐ์ค่ะ ฟ้าประดิษฐ์เนี่ยก็จะชอบแสงแดดนะคะ ช่วงเช้าจะบานสะพรั่งเลยค่ะ อันนี้ปลูกไว้ต้นเดียวนะคะเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็หามาปลูกได้นะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ อันนี้คือฟ้าพยับหมอกนะคะ พยับหมอกแล้วก็จะปลูกแซมไปด้วยบุษบาพารวยค่ะ พยับหมอกสีสวยมากเลยนะคะ อันนี้คือฟ้าประทานค่ะ จันฉายนะคะ จันฉายจะเป็นดอกสีเหลืองนะคะเพื่อนๆ จะไปหามาปลูกเพิ่มอีกนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สนชมพูนะคะเพื่อนๆ ที่บ้านจะปลูกไว้2ต้นนะคะ เป็นสีชมพูที่สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ลีลาวดีค่ะ ปลูกไว้ริมรั้วนะคะ อันนี้คือพุดชมพูค่ะ อันนี้คือพวงทองค่ะ อันนี้คือผีเสื้อราตรีนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือพยับหมอกค่ะ ค่ะ นี่คือเข็มชมพูนะคะเพื่อนๆ ค่ะ นี่พุดน้ำบุตรค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ